แม้ตลาดหุ้นสหรัฐจะสดใสและทำจุดสูงสุดใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะได้รับแรงหนุนนะคะจากทางบริษัทเทคโนโลยีอย่าง NVIDIA แล้วก็ Apple ค่ะ แต่ภาพรวมของตลาดหุ้นเอเชียนั้นกลับไม่เกาะกระแสตาม ซึ่งนักลงทุนเองค่ะต้องระมัดระวังและสังเกตอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ รวมถึงแรงกดดันทางการเมือง ขณะที่หุ้นจีนและหุ้นอินเดียนะคะ ก็ได้รับแรงกดดันเฉพาะตัว ส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคนั้นยังเปราะบางค่ะ ดัชนีหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในกรอบแคบ เนื่องจากนักลงทุนรอปัจจัยใหม่ โดยเฉพาะคำกล่าวของประธานเฟดเจอโรม พาวเวล และข้อมูลเงินเฟ้อ PCE ของสหรัฐ ที่จะเปิดเผยปลายสัปดาห์นี้ โดยเริ่มจากตลาดหุ้นจีน ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตลดลงร้อยละ 1.2 ขณะที่ห่างเส็งของฮ่องกงร่วงลงร้อยละ 1 จากแรงขายทำกำไรในหุ้นเทคโนโลยี หลังจากพุ่งแรงหลายสัปดาห์ ซึ่งหุ้นป่ายตูร่วงกว่าร้อยละ 7 ขณะที่ Tencent อ่อนตัวเล็กน้อย และอาลีบาบายืนบวกเพียงเล็กน้อย ถึงแม้จะเพิ่งเปิดตัวโมเดล AI ใหม่ ขณะที่ Luxshare Precious ทำจุดสูงสุดใหม่กว่าร้อยละ 10 หลังจากมีข่าวร่วม supply อุปกรณ์ AI ให้กับ OpenAI ทางด้านของตลาดหุ้นอินเดียเผชิญแรงกดดันใหม่ค่ะ ซึ่งดัชนีล่วงหน้านิฟฟี่ 50 ลดลงร้อยละ 0.2 จากความกังวล หลังที่ทรัมป์มีการประกาศเก็บค่าธรรมเนียมสูงกับวีซ่า ซึ่งกระทบหนักต่อหุ้นเทคโนโลยีรายใหญ่ ที่พึ่งพาบุคลากรไปทำงานในสหรัฐ อย่างเช่น Infosys ส่งผลทำให้นักลงทุนกังวลต่ออนาคตของอุตสาหกรรม Outsourcing มูลค่าเกือบ 3 แสนล้านดอลลาร์ ขณะที่ตลาดอื่นในเอเชีย อย่างเช่น เกาหลีใต้บวกเล็กน้อยร้อยละ 0.3 จากแรงหนุนของหุ้นเทคโนโลยี ตลาดสิงคโปร์ทรงตัว ส่วนออสเตรเลียบวกร้อยละ 0.5 ซึ่งได้แรงหนุนจากหุ้นเหมือง หลังราคาโลหะฟื้นตัว ถึงแม้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อหรือ PMI ชี้ว่าเศรษฐกิจชะลอลง แม้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI ชี้ว่าเศรษฐกิจชะลอลง และแม้ดัชนี NASDAQ และ S&P 500 ของสหรัฐ จะทำจุดสูงสุดใหม่จาก NVIDIA ที่จะลงทุน 1 แสนล้านดอลลาร์ใน OpenAI และความเชื่อมั่นต่อ Apple แต่ดัชนีล่วงหน้ากลับทรงตัว แสดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นยังไม่กระจายทั่วโลก ซึ่งสวนทางกับสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งราคาทองคำได้พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ สะท้อนชัดเจนว่าการหลีกเลี่ยงกับความเสี่ยงนั้นยังมีอยู่ สรุปแล้วค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นเอเชียยังไม่สามารถสร้างแรงบวกได้มากนัก ถึงแม้ว่า Wall Street นั้นจะมีความแข็งแกร่งค่ะ ในขณะที่ความกังวลเรื่องดอกเบี้ยสหรัฐ มาตรการวีซ่าของโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงการขายทำกำไรของหุ้นเทคโนโลยีของจีน ยังถ่วงบรรยากาศการลงทุนค่ะ ซึ่งเป็นการสะท้อนว่าตลาดเองยังต้องจับตาดู 2 ปัจจัย นั่นคือทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ และนโยบายการเงินระดับโลกอย่างใกล้ชิดค่ะ